สวัสดีครับ ผมการเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูโปรโมชั่นดีๆของทางด้านนิสสันนะครับก็คือนิสสันรุ่งเจริญคาร์เขาได้จัดแคมเปญพิเศษนะครับฉลองตรุษจีน จ่ายเงินจองนะครับเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้น รับอั่งเปา สามพัน บาทนะครับวันเดียวเท่านั้นก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะเพื่อนๆสมาชิกสามารถจะสอบถามได้ทุกสาขานะครับหรือว่าสามารถจะแอดไลน์นะฮะแอดไลน์สอบถามได้เลยว่าทางด้านของอั่งเปาเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้มั่งนะครับโปรโมชั่นต่างๆมีอะไรมั่งนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นดีๆเนี่ยทางด้านของนิสสันรุ่งเจริญคาร์มีมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาไล่เรียงทางด้านของโปรโมชั่นนี้นะครับว่ามีอะไรเด็ดๆมั่งนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของโปรโมชั่นฉลองตรุษจีนนี้นะครับเขาบอกว่าเปิดวาร์ปแคมเปญลับสุดคุ้มสุดขีดนะครับ ส่วนลดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเลยนะฮะแล้วรถกลุ่มนี้มีจำนวนจำกัดนะฮะเพื่อนๆสมาชิก ต้องได้รีบสักนิดหนึ่งนะครับทางด้านของนิสสันรุ่งเจริญคาร์นะฮะเขาได้จัดแคมเปญหลายรุ่นมากนะฮะเดี๋ยวการเลสซิ่งจะค่อยๆพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของกลุ่มรถกระบะก่อน ทางด้านของรถกระบะเนี่ยโอ้โหลดเยอะจริงๆนะครับลดราคาถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเลยนะฮะสูงสุดเลยนะฮะ ตัวที่ลดมากที่สุดนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของนะฮะตัว King Cab Caliber นะครับลด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันสีแดงในรูปภาพนี้นะครับเหลือราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจากราคาเดิมปกตินะฮะรุ่นนี้เขาอยู่ที่ แปดแสน กว่าบาทนู่นเลยนะครับต้องบอกว่าโหส่วนลดเยอะจริงๆตัวถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Caliber เหมือนกันนะครับส่วนลด หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับราคาเหลือที่ หกแสนห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นตัว Caliber เหมือนกันลด หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะฮะราคาจะเหลือเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทีนี้พามาดูรุ่นถัดมานะฮะโอ้โหอันนี้ส่วนลดเยอะจริงๆสำหรับทางด้านของนิสสันมาร์ชรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเหลืออยู่แค่คันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ทางด้านของคันนิสสันมาร์ชนี้นะฮะโอ้โหจากเดิมทีเนี่ยราคาที่ สี่แสน กว่านะครับรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทเนี่ยราคารถจะเหลือเพียงแค่นะครับ สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ราคาถูกแบบถูกมากๆจริงๆนะครับอ่ะทีนี้พามาดูทางด้านของรถรุ่นถัดมานะครับในกลุ่มรถถัดมาก็จะเป็นนิสสันคิกทางด้านของตัวนิสสันคิกนะฮะมีส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอันนี้มีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับอ่าเริ่มต้นจากที่ทางด้านของคันขาวนี้นะครับส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะฮะราคาเหลืออยู่เพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอ่าตัวถัดมาคันสีแดงตรงกลางนะครับส่วนลด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะฮะเหลืออยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทและตัวคันสุดท้ายนะครับตัวท็อปสูงสุดเลยลดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทคันคันสีส้มอ่าเหลืออยู่ที่ แปดแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแคมเปญเนี้ยเร้าใจจริงๆนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกสามารถจะเข้าไปสอบถามที่สาขาได้นะครับหรือว่าแอดไลน์ สอบถามก็ได้นะครับอย่าลืมนะฮะวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์ปีหกห้านี้นะครับแจกอั่งเปาพิเศษฉลองตรุษจีนนะครับจองรถหนึ่งบาทรับเลย สามพัน นะฮะสำหรับทางด้านของนิสสันรุ่งเจริญคาร์เพื่อนๆสมาชิกสามารถจะแอดไลน์นะฮะสอบถามได้ตลอดเลยนะครับเขาจะมีทางด้านของโปรโมชั่นพิเศษหลายๆรุ่นนะครับก็จะเป็นช่วงๆไปก็สามารถแอดไลน์สอบถามได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ